สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่มาดูกันว่าพี่เพชรทำอะไรนี่เห็นไหม บ่เป็นข้าวจีเด้อ มันเหมือนข้าวจีใช่ไหม มันคือข้าวเหนียวนั่นเอง อืมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เพชรจะทำอะไรให้ดูเด้อ หอมหอมหอม อืมปล่อยเพื่อนไว้อย่างนี้กัน นี่ เพื่อนคือข้าวเหนียวนั่นเองเห็นไหม นี่ สีสันเพื่อนก็ เริ่มได้แล้วเด้อ เห็นไหมข้าวจี่เรา อืม หอมเชียวคุณผู้ชม มันอร่อยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูสีสันดิคุณผู้ชม มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป นี่เห็นปะ โอเค อันนี้คือ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเด้อ นี่ ในนี้คือลำเด้อ ลำลำลำ ลำแต๊ะลำลำจริงๆนี่เห็นไหม ลำเนี่ยเพิ่ง สดๆห้ำบ้านเฮ้าหน่อยไหม เขาเรียกฮัม เขาเรียกฮัมเขาเรียกฮัม มันคือฮัมนั่นเอง เราต้องคั่วไฟอ่อนๆเด้อ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้านั่นเองเทลงไปเลย นี่ ปึ๊บ นี่ อันนี้คือ ข้าวจี่ที่เราจี่ไว้แล้วเด้อวางหันเด้อนี่เห็นไหม ตอนนี้เราก็มาจะมาคั่ว คั่วลำเราก่อน ต้องคั่วไฟอ่อนๆเด้อ เห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้ หอม เขาบอกคุณผู้ชมหอม นี่ เราก็จะคั่ว คั่วไปจนกว่าเพิ่นจะไหม้ แต่ตอนนี้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจะเริ่มไหม้แล้วแหละ ยังไม่พอ เราจะต้องเติมน้ำอีกหน่อยนึง มันคือน้ำ ปลาร้านั่นเอง เติมลงไปเลย หลังจากนั้นแล้วก็ เอา นี่ ข้าว จี่ของเรานั่นเองเด้อเอาลงไปเลย นี่ เอาลงไปใส่ใน เออเออเออห้อง ในหม้อเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม พี่เพชรใช้มือเด้อเห็นไหม นี่ เอาลงไปแล้วจากนั้นก็คั่วต่อไปเรื่อยๆเด้อคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากัน นี่ คั่วต่อไปเรื่อยๆเด้อคั่วไฟอ่อนเด้อ เดี๋ยวมาดูว่าพี่เพชรจะทำอะไรให้ดู คั่วไปเรื่อยคั่วไปเรื่อย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ โอเคหลังจากได้ที่แล้ว เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นเด้อปิดแก๊ส รอให้เพื่อนเย็นก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เพชรจะทำอะไรให้ดู นี่หลังจากที่เพื่อนเย็นแล้วเด้อ เราก็จะใช้ถุงพลาสติก นี่ มาปุ๊บ อืม อืมเราก็จะปั้นเป็นก้อนแบบนี้เด้อ ปั้นให้ยิ่งเหนียวยิ่งดีเด้อ นี่ไป หลังจากปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อไปไปดูกันตามมา นี่มาแล้ว อันนี้ที่เราปั้นเสร็จแล้วเด้อ เราก็จะยัดเข้าไปข้างในเลยนี่ ปุ๊บ ไปวางไว้ข้างใน เห็นไหม เพื่อนจะอยู่ข้างในนู่นนะเป็นก้อนกลมๆอยู่ เห็นไหม อยู่นู่นนี่จากนั้นเราก็ยกเลยเด้อ นี่ เตรียมพร้อม นี่ไปแล้ว นี่ ปึ๊บ ลงแล้ว จมบ่จมจมบ่จมจมบ่จม นี่ เพื่อนก็จมลงไปอยู่ในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่พี่เพชรเอาลงไปแล้วนี่ ลงไปในน้ำตรงนี้นี่ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ที่ดูคลิปดูโฆษณาพี่นัทกับพี่เพชรไปแล้วบ๊ายบาย